คิดถึงเธออยู่ ทุกทุกนาทีทุกคืนทุกวัน ที่เคยรักกันยังคงเก็บไว้ คิดถึงเธออยู่ ทุกทุกนาทีทุกลมหายใจ จะมีดวงใจเอาไว้ให้เธอคนนี้ แค่คนเดียว ลงดีกว่า โอ้ยเน็ตฉัน สักครู่นะครับ โอเค ใจยังจำได้ดีที่ยืนตรงนี้เคยมีเธออยู่ ในใจที่ฉันมีจะรอให้ถึงวันที่สดใส ผู้ใดยิงกัน เราจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เอ้ต้องอย่างนี้กระบอกนี้แหละ ถั่วต้ม ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปนี้ดังเบายังไงไอ้เจ้าเสียงเกมเนี่ย เออรู้ว่าจะพัง ไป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  เจ้ายิงกันแถวไหน เจ้ายิงกันแถวไหนของโลกใบนี้ เฮ้ยเฮ้ย ใกล้ๆเลยอ่ะ ขอโทษนะจ๊ะ กิน กิน ยิงกันอีกแล้ว แดกแม่งให้หมดอ่ะ จริงๆแล้วถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยนะต้องพกไอ้นี่ไว้เยอะ เอาแล้วยังไงเข้าไปไม่เก็บพวก เข้าไปแล้วก็ทุบๆๆๆนะออกมาให้เราโดนยิงซะงั้น ปะเข้าวงไหมหรือยังไง หรือว่าอยากล่ามัน หายไปหลายวันเลยครับป่วย เฮ้ยนี่ที่ลงมานี่ว่า เมื่อกี้ไม่ทันดูว่าไอ้ตรงที่เราลงเนี่ยมันมีมากน้อยเพียงใด แต่ดูแล้วจะไม่มากเพราะว่าร่องรอยการเก็บเนี่ยไม่ค่อยมี แฮะ เฮ้ยชิวนี่ดีนะเนี่ย ปะ พร้อม ที่วงเป็นไงมั่งฮู้ ถือว่าไกล ดู ว่าจะมาเอาปืนอันเนี้ย ไปได้นี่แหละครบคล่องมือละเขาเนี้ย ข้างหลังมีการยิงกันอะ เอาไงดี เฮ้ยขวาก็มีซ้ายก็มา เอาเอาทางนี้ก็ยิงอวดเรา ไปตามเสียงปืนดีกว่าครับแล้วก็เข้าวงไปในตัว มามาช่วงยังไม่ยิงขายเอาสักเพลงไหม อยากเปลี่ยนวันจันทร์เป็นวันอาทิตย์ อยากเปลี่ยนชีวิตให้ง่ายขึ้น อยากเปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนอยากให้คนที่ยืนได้นั่งเก้าอี้อยากเปลี่ยนการลบเป็นการรักอยากให้คนหน้ายักษ์มีรอยยิ้มอยากเปลี่ยนเปลวไฟเป็นไอติม เอ้ยยิงรู้สึกกันสิ เอออยากเปลี่ยนใจเธอ อยากเปลี่ยนใจเธอให้ชอบฉันสักหน่อย เฮ้ยเอาขอบวงแล้วนี่ว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย อันนี้มันไม่ เผื่อเผื่อเรายิงว่าว มันไม่ถี่ ฟาร์มเลี่ยมเลยนะเพื่อน จริงๆวิ่งเข้าไปต้องระวังข้างหลังด้วย ขอโทษนะครับอาจจะมีฟุตฟัดฟุตฟัด มันก็ยังอยากจะร้องเพลง เฮ้ยนั่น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  เอ้าทำไม หนีแล้วลูก นั่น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  เฮ้ยไอ้เนี่ยเสือกแล้ว ยิงมันดิ แหมพกยิงมัน ก่อนยิงก่อนยิงก่อน ไหนไอตัวไอตัวแจมอะหายไปไหนแล้ว อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านสิอยู่ในบ้าน ออกมาพบฉัน แล้วไปทุบอะไรเล่นแถวนั้นอ้าวเฮ้ยสองตัวสามตัวเนี่ย เก็บเป็นคนๆไปก่อน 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 โอ้สลัดลูกซองมาก็เอาอยู่เหมือนกันนะช็อตนี้แรงนะเพื่อนนะ เอ็งทำข้าเจ็บเลยอ่ะ ลูกซองเหรอ หรือวันนี้ผมจะเล่นแต่ลูกซอง อยู่ไหนกันลูก เฮ้ยไม่ดาบดาบดาบ ดาบอันตรายมากครับยิง ยิงขาได้ไหมโอเค อยู่เลยนะดาบเนี่ยถ้าเกิดประมาทเนี่ยนะถ้ามันฟาดพับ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 เนี่ย มีร้องอ่ะ ขอบคุณนะครับเอาสีดีๆมาให้ทั้งนั้นเลย สีดีๆมาให้เราทั้งนั้น เฮ้ย เป็นไงบ้างวงการ reload reload ครบทุกกระบอกนะ อันนี้เราเล่นบนตัว พี ซี ก็จริงครับแต่ว่าผมยังกด คีย์บอร์ดไม่เป็นเลย ยังคงใช้จอยของ พี เอส สี่ ต่ออยู่นะครับ ยังดีที่ว่า ต่อจอยได้ อ่านั่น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  หาอะไรอยู่ โอ้โห อู้ โทษนะเพื่อน โทษนะเพื่อนตอนแรกว่าจะเอาลูกซองยัดอย่างเดียวไม่ทันมันครับ โอ้ยชิวจะหมดอะ อยากได้ชิวไว้ก่อน ของไม่ค่อยฟูหรอกแต่ว่า ใครเดินอีกวะ มันมีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดิน ปะเราเหลือเวลาไม่มากครับเข้าวงกันดีกว่า เดี๋ยวจะสายเกินไป รีโหลดแป๊บนึง ยังจะมีโอกาสชมวิวอีกพอคุณ นี่คือ หกสิบ เฟรมแรกของช่องสำหรับ Fortnite อ่ะ แล้วก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ใช้ไมโครโฟน ยู เอส บี ตัวใหม่ แล้วเข้าวงแล้วเหรอเนี่ย ในส่วนของอ่า YouTube Short นะครับ ร้องเพลงอ่าท่อนฮุก ร้องเพลงสั้นนะครับ อยากให้ร้องเพลงอะไรก็ขอกันมาได้ สมัยก่อนๆเนี่ย เคยเคยซื้อกีตาร์มาตัวหนึ่งอ่า ตอนนั้นเท่าไหร่นะตัวละห้าหกร้อยอ่ะ คิดเอาเมื่อปีสองพันอ่ะยี่สิบสองปีที่แล้วอ่ะ ตอนเรียนอ่ะ อ่า ไม่ได้พยายามคิดจะดีดเลย เจ็บนิ้วเลิกดีด แต่สะพายไปแล้วก็สะพายมาสะพายมาแล้วก็สะพายไป อวดสาวๆอ่ะข้าเนี่ยมีกีตาร์ และสุดท้ายเล่นไม่เป็นครับ แล้วก็หายไปเลยครับ ไม่รู้ว่า ลอยน้องลอยน้ำไปตอนน้ำท่วมปีห้าสี่หรือเปล่า ยุคนั้นดังคันกรเลย ซ้ายก็มี ขวาก็มี ยังไงต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มารับชมทั้งเกมทั้งเพลง ขอบคุณมากๆ ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่ฉันไม่มีเธออย่างนี้กำลังร้องเพลงมาหอนทำไมวะนายตัวนั้นอะหอนทำไมวะ เสียเพลงเขาหมด เอาเหลือสิบสี่คนแล้วเนี่ย จะต้องเริ่มระมัดระมัดระวังแล้วครับ ไม่เน้นนะครับ ไม่เน้นแชมป์ไม่เน้นอะไรหรอก แต่ว่าเน้นทำคอนเทนต์ คิดถึงในช่วงที่ไม่มีคอนเทนต์เลยนะครับ เพราะว่ารู้ไม่รักของทุกคนนั่นคือคำตอบ ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าฉันไม่มีเธออย่างนี้ ฉันก็คงหลงทางกำลังใจหายไปทุกที ไม่มีใคร ไม่มีเลย ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร วันที่ใจฉันนั้นเหน็บหนาว รักที่เธอให้มา มันมาแทนที่ความว่างเปล่าอบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ ทำให้คนอย่างฉัน ได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง ขอโทษทีนะเป็นหวัดแล้วแล้วมาเล่นในห้องแอร์ด้วย แถมตอนนี้ก็จะจะเที่ยงคืนแล้วครับ โอ้ยค่อนข้างเยือกเย็น เท่าไหร่ห้าทุ่มครึ่งอะครับ โอ้ยนี่ไงจะพูดว่าถ้าโดนเก็บอย่าว่ากันนะ ท่านผู้ชม เฮ้ย มันมีหมา หมามันหมาเราวะ ยิงมายิงมาเลย อย่ากัดเราขอร้อง พักก่อนเพื่อน อย่าเลย เดี๋ยวงานงอกแหม นั่นไง อย่าเลยเดี๋ยวเขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้ <laughs> ไอ้งามไส้ และไอ้เก้าคนมันไปไหนวะวงก็เหลือแค่เนี้ย อ่านั่นแหละข้างหลังก็มีหนึ่งคน โอ้ยตกใจด้วยคนไอ้นก ตัวนั้นคงไม่ธรรมดานะท่านั้นน่ะ รู้จักย่อเย่อด้วยย่อเย่อย่อเย่อ เฮ้ย เกือบไป ไอ้หนุ่มไม่มีชิวเลยเหรอลูก reload กันดีกว่า ชิวไว้ที่หลัง แปดคนน่ะ มีร้องอ่ะวันนี้ผมอ่ะ อยากได้ชิวเหลือเกิน แล้วเข้าวงไปก่อนเนาะ นั่นไงมันต้องมีของ แล้วก็โดนไอ้ตัวอื่นยิง หรือมันเพิ่งยิงกันเสร็จ ปลา ว่าแล้วปลาแน่ปลาสีแดงเฮ้ยเฮ้ยออกมาเฮ้ย ออก ออกมากวนส้นตีนมาก แล้วมันก็กลับไปแอบแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ นี่ว่าเท่ว่ะ มากันแล้วมากันแล้วเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เรายังไม่ออกเราดูพวกเขายิงกันดีกว่า ผมเชียร์ไอ้ตัวเนี้ย เอ้ยอย่าแพ้เขานะอย่าแพ้เขาอย่าแพ้เขาไอ้โธ่ อย่าแพ้เขาสิ เองอุตส่าห์ออกมาแบบเยิบๆอ่ะ แล้วแล้วรู้สึกว่าอัดลูกซองเข้าผมเลย เออเล่นสดเล่นสดก็อย่างเงี้ยนะ ตั้งใจเลยทดสอบ โอ้โหพระคุณ เหลือห้าคนน่ะ ทนดูหน่อยแล้วกันนะครับ ได้ที่แปดอ่ะ ไม่ออกมาแบบว่าเท่ๆเลยออกมาแบบค่อยๆคานค่อยๆแบบคือถ้าใส่ไมค์พูดกันก็บอกสวัสดี แม่ง คือตอนแรกที่ออกมาผมจะคิดว่า ผมตาขวาดหรือเปล่า ผมแม่ง มาแบบนุ่มๆมาเลยอะ นับถือเลยนับถือเลยแสดงว่าลอยมันเก็บของไป เอายิงกันเร็วพ่อหนุ่มเร็ว เอาแล้วนั่นมันยังไงนั่นอ่ะ เอาเฮ้ยยิงรั้ว เฮ้ยลุมกันแล้วเกิดการลุมซ้ายขวาไอ้ตัวที่ฆ่าเราแล้วก็ไอ้ตัวที่ไปฆ่าไอ้ตัวที่เขาฆ่าเราก็พากันตายหมด แม่งดูใครไอ้ตัวนั้นตายหมดเลย พูดถึงเนาะเหมือนพวกเขาก็ใช้จอยเล่นน่ะ มันยังไงกัน เอากันแล้ว ผมเคยอยู่ทีหนึ่งอะ ตี้ตี้สี่แต่มีสองแล้วก็มีผู้หญิง ไปกับผม เขาก็โมชิโมด ผมก็ เอาละมีคนมีผู้หญิงด้วยผมก็ โยโรชิคุโอนังไงชิมัส ทีนี้ไปลงนู่นเลยครับหลังๆลงท้ายๆ ปรากฏว่าโดนไอ้เจ้าผู้หญิงคนนั้นแซวว่าขอโทษนะคะ คือคือคือเขาพูดภาษาญี่ปุ่นน่ะ นี่จะมาเล่นเกมหรือจะมาจีบสาวคะเนี่ย <laughs> เชื่อไหมของเขิงไม่เก็บ พอรู้อายุเราเข้าไปเท่านั้นแหละล้อ เขาบอกสี่สิบเข้าไปเนี่ยบอกรุ่นพ่อเขาเลย แล้วก็ไม่ค่อยคุยกับผมทั้งเกม <laughs> เออเฮ้ย เอาไงเอาไงครับ โอ้ยโดนชนออกนอกวงเจ็บหนักเรียบร้อยอย่างเงี้ย อะไรกันวะเนี่ย ถ้าเขาว่าดูใครต่อไอ้นั่นไปหมดเฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ย เกมขับรถหรือยังไงเนี่ย โหนี่ถ้าผมเข้าไปอยู่นี่ผมเละเหมือนกันนะเนี่ยเจออย่างเงี้ยขับรถเนี่ย อ่ะแล้วอีกคนนึงแม่งหายไปอีกคนนึงแม่งซ่อนอยู่ แสบจัดอะวงการเนี้ย นั่นนั่น นี่ไงข้างหน้าเล่นแล้วใช่ไหมหรือยังไง เอาแล้วมึงเกมขับรถชัดๆเอาแล้ว อยากดูเกมแนวไหนแบบไหนอะไรลองบอกกันนะครับเพื่อเพื่อพอจะซื้อได้หาได้ก็เอามาเล่น เอาเอายังไง มันบอกเหลือสามคนน่ะ ไอ้นั่นแจมแล้วไอ้ตรงนู้นแจมแล้ว ถักไกลแจมแล้วไอ้นี่เสร็จแน่เลยไอ้นี่เลือดหมดแล้วนั่นไง สรุปว่า ผมดูใครต่อไอ้ตัวนั้นตาย โอเคโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมอย่างหล่อบ๊ายบาย